วันนี้เราก็ต้องเปิดประชุมใหญ่กันด้วยปัญหาที่เป็นปัญหาหนักเหลือเกินนะคะ เราเห็นว่าปัญหานี้ถ้าหากว่าไม่รีบแก้ไขจะกลายเป็นปัญหาเรื้อรังอาจจะทำให้เกิดสงครามโลกครั้งที่3ได้ นั่นก็คือการที่จะให้พนักงานใส่เครื่องแบบหรือไม่ใส่เครื่องแบบ
ฟรีแปลว่าสบายสไตล์แปลว่าแบบ ฟรีสไตล์ก็แบบสบายๆไง นะแบบสบายๆเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในประชาธิปไตยเนี่ยชอบสบายๆอยู่แล้วมาบังคับอะไรกันนักหนา แต่ผมนี่เป็นฝ่ายการตลาดเนี่ยขืนใส่เครื่องแบบที่บริษัทให้เนี่ยโอ้โหตายเลย นะเพราะเกิดไปเข้าบริษัทซึ่งเขาเกลียดสีนี้คุณด้วยไม่ต้องคิดขายแล้วให้ไปขายของใส่แต่เครื่องแบบอย่างเดียวเดินเข้าไปโอ้โหน่าเบื่อเบื่อสินค้าก็ยังเบื่ออยู่แล้วจะไปขายอะไร เพราะฉะนั้นมันต้องฟรีสไตล์แล้วเวลาเนี่ยถ้าขืนใส่เครื่องแบบบริษัทก็เสียเงินอีกเยอะแยะบนพอขอโบนัสก็บ่นว่ายังไง บอกว่าเนี่ยเครื่องค่าเครื่องแบบแพงอย่างนั้นอย่างนี้ชุดนั้นตั้ง600 700 800เอาเก็บรวบรวมให้เธอมาจ่ายโบนัสยังจะดีกว่า แล้วคนไม่ใส่เครื่องแบบเนี่ยพูดอะไรก็สบาย นึกอยากจะพูดอะไรก็พูดได้ไม่มีใครรู้เราเป็นอะไรเห็นไหมเดี๋ยวนี้ตามกระทรวงต่างๆเนี่ยเขาใส่กันวันเดียว วันเดียวใส่ทำไมใส่กันผีไปแค่วันเดียววันอื่นก็ไม่ใส่แล้วเขายังเบื่อเลยเห็นไหมแล้วจะมาบังคับอะไรกันใส่กันนักหนา แล้วคนใส่เครื่องแบบเนี่ยพูดอะไรพูดยากนะไปถึงไหนก็พูดยากจะพูดนะเหมือนเมื่อก่อนเคยดูแต่ตอนสปกเนี่ยตอนก่อนอัดใหญ่พอเข้าไปอยู่ปุ๊บมีเครื่องแบบปั๊บเบาๆพูดถูกแล้วเรียกว่ามันติดหัวติดหมวกติดไหล่ก็ติดบ่าติดบ้างก็ติดแขนพูดไม่ออก นะ เพราะฉะนั้นเวลามีเครื่องแบบเนี่ยมันพูดอะไรก็พูดไม่ค่อยได้มันคับนะฮะอย่าง พวกที่มีเครื่องแบบดีๆเนี่ยเวลาไปพูดเขาเชิญไปพูดเนี่ย ไปถึงพูดเลยพูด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 เสร็จคนตบมือไม่ใช่ดีนะ คนตบมือนี่อาจจะซวยได้นะ เพราะทำไมเพราะคุณคิดดูดิคนมีเครื่องแบบไปพูดเรื่องอะไรพูดเรื่องนโยบายคนไม่ฟังต้องด่านายลูกเดียวอ่ะเนี่ยนายฉันทำไม่ถูกนายไม่ดีนโยบายไม่ดีคนตบมือกันเพียบเลยแต่ตบมือกลับไปบ้านหนาวนะ และบางคนเนี่ยไม่ถูกกับสีก็ไม่อยากใส่ก็ลงโทษไม่ใส่เสื้อก็จะเก็บ10 บาทบ้างจะเตือนบ้างจะออกใบเตือนบ้างโบนัสไม่ให้บ้างแต่ดูที่เป็นยังไงเสื้อผ้าฝ่ายบริหารเองเนี่ยยังไม่ใส่เครื่องแบบเลย ถามทำไมไม่ใส่ ผมฝ่ายบริหารเนี่ยแล้วทำไมคนงานต้องใส่คุณเป็นคนงานนี่ต้องใส่ไม่ถูกมันไม่จริงนี่มันประชาธิปไตยแล้ว พอใส่เครื่องแบบไปไหนก็ต้องเดินตัวเก่งนะจะพูดจะจาจะอะไรนี่คอยระมัดระวังฮะพอคนไอที่มาหรือยังเนี่ยมาอย่าง มันลำบากแล้วไปเที่ยวที่ไหนก็ไม่ได้จำได้แม่นเนี่ยเพราะบริษัทเนี่ยจะต้องติดตราเนี่ยแล้วตาบริษัทเราก็โอ้โหน่าเจ็บ ติดเข้าไปเนี่ยดูแต่ไกลยังรู้เลยมาจากบริษัทอะไร จะพาใครไปเที่ยวตามหมู่ตามบาร์ไปเที่ยวไหนบ้างไม่ได้อยู่ฟรีสไตล์ใช่ไหมฟรีสไตล์ดีกว่า แล้วถึงปีเนี่ยถ้าเอาเงินค่าเครื่องแบบเนี่ยมาแบ่งเป็นโบนัสกันเนี่ยดีไหม เห็นไหม
การใส่เครื่องแบบนั้นจะทำให้พูดไม่ออก เพราะติดหมวกบ้างติดเข็มบ้างติดเครื่องหมายบ้างติดอะไรไปหมดโดยเฉพาะติดคอ จริงๆแล้วเนี่ยที่สำคัญไอ้เหล่านี้ไม่ใช่สำคัญจริงๆหรอก ที่พูดไม่ออกจริงๆแล้วเพราะกลัวติดคุก
ทางฝ่ายที่บอกว่าฟรีสไตล์เนี่ยผมสืบทราบเบื้องหลังมาหมดนะฮะพวกนี้มาคัดค้านเพราะมีเบื้องหลังฮะ คุณธนรัตน์นะครับอยู่ทางด้านโน้นนะครับที่คัดค้านเนี่ยนะฮะเพราะเขาอดีตเนี่ยเคยไปสมัครจะเข้าเรียนในสถาบันที่มีเครื่องแบบแล้วเขาไม่รับนะฮะ
อ๋อ
เพราะเขาห่วงค่าเครื่องแบบนะฮะจะเสียมากนะครับส่วนคุณชนานาฝ่ายประชาสัมพันธ์เนี่ยนะครับที่คัดค้านเนี่ยเพราะเธอเคยผิดหวังกับคนในเครื่องแบบมาก่อน แล้วผู้จัดการการตลาดที่เพิ่งจบไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยท่านนะอยากใส่เครื่องแบบดูท่านแต่งตัวสิครับนั่นเครื่องแบบชัดๆอยู่แล้ว แต่ท่านต้องคัดค้านครับเพราะภรรยาท่านสวยและเป็นคนชอบแต่งตัวฮะ ภรรยาสั่งบอกยอมไม่ได้นะเดี๋ยวฉันไม่ได้แต่งตัว เลยต้องมาคัดค้านนะครับและท่านพูดเรื่องการใส่เครื่องแบบเนี่ยเป็นการฟุ่มเฟือยเอาไปจ่ายโบนัสดีกว่าโบนัสเนี่ยนะครับได้มาหนเดียวเครื่องแบบเนี่ยทำให้คนประหยัดท่านรู้ไหมครับผู้หญิงแต่ละคนเนี่ยนะฮะชุดที่ตัดกันมาแต่ละชุดเนี่ยชุดหนึ่งผมไปเช็คมาแล้วครับราคาประมาณ 2,000 บาทต่อชุดแล้วใส่ซ้ำก็ไม่ได้ใช่ไหมเดือนนึงอย่างน้อยต้องมี10ชุดสลับกันไปสลับกันมาเดือนหนึ่ง 20,000 นะฮะปีหนึ่ง12 เดือนเอาอย่างเบาๆนะครับ3รอบใส่กันแล้วกันนะฮะ 60,000 ต่อปีนะฮะแต่ถ้าชุดเครื่องแบบครับชุดละ 2,000 มี3ชุดครับ 6,000 บาทใส่ได้ทั้งปีเลยครับ นี่มันประหยัดกว่านะครับแล้วฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยใส่ซ้ำได้นะครับผมเนี่ยครับใส่เครื่องแบบครับชุดนี้ใส่มา3วันแล้วครับ ชุดเดิมครับเพลินไม่ได้กลับบ้านไม่มีใครรู้เพราะมันเป็นชุดเครื่องแบบไงฮะคนก็นึกว่าคนละชุดกันนะฮะสับไปสับมานะฮะยกเว้นผู้การฝ่ายบุคคลนั่นเองท่านนั่งคัดจมูกฟุดฟัดฟุดฟัดอยู่นะ ถ้าเราปล่อยให้คนแต่งฟรีสไตล์เนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นวันดีคืนดีครับผู้จัดการแผนก โฆษณาประชาสัมพันธ์แล้วเนี่ยครับ แต่งชุดนะครับใส่กางเกงขาสั้นแล้วใส่เสื้อกล้ามนะมาทำงาน ท่านลองดูสิครับบริษัทเราจะวุ่นวายขนาดไหน พนักงานจะไม่เป็นอันทำงานคอยมองและพนักงานไม่ทำงานยังไม่เกิดผลเสียเท่าไหร่นะครับผู้บริหารอย่างผมไปคอยมองยิ่งเสียหนักเข้าไปใหญ่ งานบริษัทเสียหายเพราะแต่งตัวกันตามสบายเพื่อนผมเป็นเจ้าของบริษัทครับบอกว่ายึดมั่นในระบบฟรีสไตล์บอกพนักงานแต่งตัวยังไงก็ได้ขอให้มากกว่า2ชิ้นเป็นใช้ได้ มันมาเลยครับมันมากกว่า2ชิ้นจริงๆฮะมีผ้าพันคอกับถุงเท้า
ทำไมนะคะจะต้องมาโดนบีบคั้นกดดันบังคับนะคะให้ต้องใส่ชุดแบบนี้สีนี้อย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกวันน่าเกลียดที่สุดเลยนะคะบังคับจิตใจเกินไปแล้วนะคะ ค่ะคุณคิดดูนะคะว่าคนเรานี่นะคะสมมุติว่าโดนบังคับให้ใส่เครื่องแบบนะคะสีนี้ทุกวันทุกวันคนเราก็จะสมองฝ่อนะคะสมองจะไม่ได้ใช้งานตื่นมาแทนที่คิดว่าวันนี้จะได้ใส่นู่นใส่นี่อันนี้ใส่กับอันนั้นอันนั้นใส่อันนี้ไม่ได้ค่ะเฮ้ยพรุ่งนี้ก็ชุดเดิมอ่ะพรุ่งนี้มะรืนนี้ชุดเดิมเพราะฉะนั้นสมองก็จะเริ่มฝ่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งหมดสมรรถภาพไปเองนะคะ พูดถึงฤดูกาลนะคะคุณแม่คุณพ่อทั้งหลายนะคะคุณแม่คุณพ่อนะคะโดนเขาล้างสมองมาแทนที่เราจะได้แต่งตัวตามฤดูกาลหน้าหนาวเราก็ใส่เป็นสีทึมเป็นหนาๆอะไรใส่บุ้งใส่บูทเป็นเปรี้ยวบูทขึ้นมาถึงเข่าแบบที่นาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะพอหน้าร้อนนี่นะคะเราก็ใส่เว้าหลังเปิดหลังนะคะใส่ hot pants ใช่ไหมคะเดินกันแบบโอ้ นะคะให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกและทางฝ่ายนู้นนะคะมาพูดได้ไงว่าใส่ขาสั้นแล้วจะคนนู้นคนนี้มองบริษัทดิฉันมีแต่คนดีไม่มีคนลามกนะคะ นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราพร้อมใจกันใส่ทุกบริษัทเป็น season เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็เป็นธรรมดาคนในบริษัทเราก็ดูโอ้ธรรมดา hi สวัสดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าคนอื่นเข้ามาโอ้เซอร์ไพรส์บริษัทนี้เก๋ค่ะโอ้ยมาติดต่ออะไรแล้วเก๋ค่ะมีแต่คนเก๋เก๋เก๋ใช่ไหมคะก็อยากจะมานะคะอ๋อนี่คุณแล้วต้องเถียงนะคะฝั่งขนุนเนี่ยนะคะดิฉันนะคะในฐานะของเป็นผู้นำของผู้หญิงในบริษัทนะคะที่คุณคิดดูนะคะคุณบอกว่าต้องเป็นชุดในเครื่องแบบเท่านั้นที่จะได้ใส่ซ้ำไปซ้ำมาไม่จริงค่ะนี่ใส่มา2 วันแล้วนะคะเพราะเมื่อวานถอดนี่ออกก็เป็นอีกชุดหนึ่งเห็นไหมคะ เห็นหรือเปล่าคะเห็นไหมคะถอดออกเป็นอีกชุดหนึ่งเห็นไหมคะโอ้ใส่ซ้ำได้อีกนะคะหรือไม่พอใจเมื่อวานที่ใส่ชุดนี้วันนี้ใส่ชุดนี้ใช่ไหมไม่พอใจพรุ่งนี้ปลดอีกได้อีกชุดหนึ่งนะคะ ได้อีกชุดหนึ่งนะคะ
เห็นไหม
โอ้โห
เขาไม่พอใจเขาเปลี่ยนได้เสมอ
นี่ชนานาฮุดดี้นี่มันไม่ใช่พูดอย่างเดียวมันแสดงด้วยนะอันนี้สุดยอด่นะ
ใช เอาเขาเป็นนักแสดงไงเขาก็ต้องออกให้เต็มที่ของเขาเขาเป็นนักแสดงเพราะนั่งพอเขาพูดเรื่องนี้ปั๊บเนี่ยมันเปรี้ยวปากขึ้นมาเลยไง
โอ้โหสุดยอด นะ แล้ว ใช่ไหมมันดูเป็นสีสันดูแล้วมันเข้าเรื่อง
อือฮึ
อันนี้เดี๋ยวตรงๆคือคนที่
ใส่เครื่องแบบกับ
แบบฟรีสไตล์เนี่ยคุณชนานาพูดเนี่ยเข้าเลยที่มันดูไม่ค่อยเข้าเลยก็คือคุณพนัสไทยล้วนเนี่ยนะ
ฟรีสไตล์
แกไม่น่าจะพูดฟรีสไตล์ได้เลยแกมันเครื่องแบบชัดๆในตัวแกเนี่ยนะ
ทำไมล่ะ แล้วก็ใจอย่างนี้ทั้งในชีวิตประจำวันแล้วก็
นั่นน่ะสิ แกไม่ฝืนตัวแกเองเมื่อไงตอนแกพูดเนี่ยนะ
นอกจอและในจอ ฮะ ก็ดูหน้าเขาสิ พูดไปในคิ้วขมวดไปว่าใช่หรือเปล่าเนี่ยที่พูด มันก็สนุกไปนะเมื่อสมัยก่อนนี่เรา นี่มี
25 ปีแล้ว
25 ปีมาแล้วได้อะรู้อีก เนี่ย25 ปีมาแล้วคิดดูแล้วกันค่ะว่าเรายังถกเถียงกันอยู่เลยเรื่องใส่เครื่องแบบ
ระหว่างฟรีสไตล์กับใส่เครื่องแบบ
ใส่เครื่องแบบหรือไม่ควรใส่เครื่องแบบ
คืออย่างนี้มันมีคำอย่างนี้นะไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่นะบางคนบอกอ้าวไม่ว่าจะไปทำอะไรก็แล้วแต่มันจะมีเนี่ยจะมีเครื่องแบบมียูนิฟอร์มไหม
ค่ะ
ภาษาอังกฤษมันมีใช้อยู่ยูนิฟอร์มคือเครื่องแบบถูกไหม
ค่ะ
และขณะเดียวกันการแต่งกาย
อือฮึ
ทุกครั้งที่เราไปงานเนี่ยมันก็ต้องพูดถึงเขาเรียก attire ภาษาอังกฤษนะคือการแต่งกายจะต้องกำหนดนะเดี๋ยวนี้ไปงานแต่งงานอะไรเขาจะบอกหมดงานประชุม
เขาต้องวงเล็บข้างล่างเลยนะว่าแต่งกายยังไงเครื่องแต่งกายยังไง
บางทีก็จะเขียนไงว่าบางทีเป็น
ค็อกเทล
บางทีเป็นค็อกเทลก็คืองานค็อกเทลก็จะบอกบางทีก็แต่งกายก็บอกว่าชุดสากล
ชุดสากล
ถูกไหมนี่ก็จะต้องบอกมาเลยชุดสากลก็คือพวกสูท
อ่าฮะ นะคะ
ใช่ไหมผูกไทเพราะฉะนั้นเนี่ยชุดสากลนี่คือ
อือฮึ คือสากลนิยม
ก็คือที่เจ้านั่นนะหรือบางทีก็ชุดเขาเรียกว่า business
อือฮึ
แต่บางทีก็เรียกว่า business casual
อือฮึเป็น casual
คือเป็นลักษณะของไม่ต้องอาจจะไม่ต้องใส่สูท
ถึงกับ ไม่ต้องหูกระต่าย
แต่ว่าผูกไทได้
ผูกท้ายพอ
นี่ก็เป็น business casual หรือบางทีเขาเรียกว่า smart casual
อันนี้ก็สบายสบายแฟชั่นได้ละ
อันนี้ชักเริ่มใกล้กับฟรีสไตล์แล้วใช่ไหม smart casual คือ
อ่าฮะ
ให้มันดูดีอะ
ดูดีแล้วก็สบายสบายหน่อยไม่เกรง
แต่ไม่ต้องให้มันเป็นทางการถูกไหมฮะเนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้คำเหล่านี้มันถูกใช้มานาน
ใช่ เออฮะ
จริงไหมฮะ
ใช่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำว่าฟรีสไตล์เนี่ยปกติเขาจะไม่เขียนนะใน
ไม่เขียนคำนี้จะไม่เขียนในการ์ดเลยจะไม่เขียนในการ์ดเลย
ว่าฟรีสไตล์ถูกไหมฮะ ถูกไหมฮะ
ถ้าไม่เขียนก็แสดงว่าโอเคฟรีสไตล์ได้
ฟรีสไตล์ได้แต่เขาไม่เขียนคำนี้เขาจะใช้คำว่าพวกอะไรนะ
อืม
casual business casual
อือฮึ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้เขาต้องมีธีมมีสีอีก
สี
ถูกไหมฮะ
โดยเฉพาะงานแต่งนะ
มีโทนสีโอ้กดดันมาก
โอ้ยไปบังคับกันจัง
โอ้
ใครไม่มีชุดสีนี้ก็คงไปงานเขาไม่ได้สิมั้งอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งความจริงก็บังคับไปหมดอะเดี๋ยวนี้ไปม็อบยังใส่สีเลย
อาจารย์เอาเหรอ
คนละเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็
รู้ได้ไง
พอดีก็อ่านหนังสือมานะคือสังเกตดูนะครับว่าเนี่ยเดี๋ยวนี้มันจะเริ่มไอ้พวกนี้มันกลับเข้ามา
เออ เล่มไหนไม่รู้ หาไม่เจอไอ้เล่มที่อาจารย์อ่าน
เพราะฉะนั้นไอ้การแต่งกายนี่เป็นอะไรที่แบบถกเถียงกันมานาน
ตั้ง20 กว่าปีนะทีวีเวทีพูดไว้อะ
ใช่ไหม
มันยังเป็นปัจจุบันได้เลยอะ
โอ้
นี่ยังไม่พอนะเดี๋ยวมีตอนต่อไป
ยังมีอีก
อ่ะยังมีตอนต่อไปพูดโอ้โหเรื่องเครื่องแบบกับฟรีสไตล์นี่ต้องพูดอีกนาน
เพราะว่าอย่างอาจารย์ถาวรเนี่ยแกพูดในลักษณะเหมือนบริษัทกำหนดเรื่องอะไรนะต้องไม่จำเป็นต้องใส่เครื่องแบบแต่ตัวแกเองอะตัวใส่เครื่องแบบเลยตัวแก
แต่เพราะแกชื่อถาวรไง
ก็ใช่ไงเป็นเครื่องแบบถาวรเลยแหละ
อ่ะ แกไม่ได้ฟรีสไตล์นะ
แล้วแกชอบทำงานบริษัทจริงๆเพอผมรู้จักกันเนี่ยนะ
อ๋อเหรอ
แกทำงานบริษัทเพราะอะไรเพราะว่าแกไม่ต้องใช้อะไรเพราะใช้เครื่องแบบของบริษัทไง ผม
อ๋อเพื่อประหยัด
ประหยัดเนี่ยแกก็คิดแค่นี้นะไม่ต้องคิดอะไรมากถูกไหมครับ
แล้วก็รู้มาว่ามีเมียคนเดียว
ก็เป็นยูนิฟอร์มได้ใช้แบบเดียวเลย
เอ อก็ประหยัดอีก
คือไม่ต้องไปไม่งั้นไปฟรีสไตล์มันยุ่งยาก
ยุ่งยากมาก
ถ้าไปเมียสั่งให้ทำอะไรก็เป็นแบบเบอร์หมดเลยเป็นภาษาอังกฤษก็คือเป็น pattern น่ะ
เป็น pattern อาจารย์รู้ได้ไง
ใช่ไหม ก็พอดี
อ่านหนังสือมา
ไม่ได้อ่านหนังสือนี้ไม่ต้องอ่านก็เล่าให้ฟังเลยครับ
อาจารย์
อันนี้เผอิญรู้จักกัน
เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวไปดูตอนต่อไป
ได้
หนุกกันนี้อีก